สวัสดีผู้รักการผจญภัยในท้องทะเลทุกท่านครับ วันนี้ผมมาทำ quest หายากนะครับ เป็น quest ต่อสู้ น่าจะเป็นโจรสลัดนักชักดาบตอนต่อ <laughs> หายไปตั้งนาน พบกันอีกครั้งแล้ว โอเค เรามาที่แบงก์เมืองโคชิโคดี ประเทศอินเดียครับ โจรสลัดนักชักดาบกลายมาเป็นพนักงานแบงก์อยู่ที่อินเดียนะครับ รับ quest เลย ความภาคภูมิใจของพนักงานแบงก์ อืมว่าไง อ่า ถูกต้อง <laughs> โจรสลัดนักชักดาบที่กลายเป็นพนักงานแบงก์จะต้องทำอะไรดี จะต้องทำอะไรดี อ่า โอป้ายีเราบอกว่าคุณพูดไปพูดมาอยู่เนี่ย กำลังบ่นเกี่ยวกับเรื่องอะไรเหรอ โจรสลัดนักชักดาบกลายเป็นพนักงานแบงก์ก็บอกว่า ทุกสิ่งทุกอย่างมัน ไม่ได้สมบูรณ์แบบสักเล็กน้อยเลยเนี่ย ทั้งที่ฉันมีความสามารถมากเลยนะเนี่ย <laughs> หัวจะปวด <laughs> โอปายีบอก <coughs> เอาละโจรสลัดนักชักดาบก็บอกว่า ดีเลย ฉันก็แน่ใจว่าคุณจะสามารถทำมันได้ดี โชคดีสำหรับคุณล่ะ <laughs> จริงจังเลยเหรอเนี่ย ฉันคงต้องทำอะไรอย่างยากลำบากแล้วเนี่ย เออแกสอะไรเนี่ย เฮ้ ใครเนี่ย พนักงานเพื่อนที่เป็นพนักงานแบงก์เหรอ ทำไมถือโซ่งั้นด้วยเนี่ย โอ้ ใช้งานเยี่ยงได้ <laughs> โอ้ คุณสังเกตฉันมาก่อนเหรอ ทำอะไรอย่างนี้ได้ไง โอ้ เสียงดังเลย เจ้าถูกภายใต้การจับกุม เออ เกิดอะไรขึ้น เอมบัสเมนต์ไปทำอะไรเขาเนี่ย เรื่องร้ายแรงเลย ใครเป็นคนสั่งอะ ใครเป็นคนสั่งการ เออ จุดๆๆเลย เจ้า ฉันกำลังพูดกับเจ้าอยู่นะ เออ พนักงานแบงค์ที่เป็นพันธมิตรนะ ฉัน ฉันอยู่เหรอ <laughs> เจ้าพูดเรื่องอะไรอ่ะ เจ้า ไม่เคยรู้เลยว่าฉันทำงานหนักแค่ไหน ที่จะได้ มีประสบการณ์กับเรื่องการเงินนี้ อืม คนนี้ก็ พนักงานแบงก์อีกคนหนึ่งนะเขาบอกว่า มันก็ เป็นอย่างว่าที่ ได้ค้นพบว่าเจ้า เอมบัสเออขโมยเงินเหรอ เงินเพื่อจะ ให้สำหรับการลงทุนอืม อะไรที่เจ้าพูดน่ะฉันเป็นผู้บริสุทธิ์นะถูกกล่าวหาแล้วเนี่ย หยุดพูดเลยมานี่ มาฉันจะจับเจ้า โอ้มีทหารมาด้วย ออกมานี่เลยโอ้ทหารว่า ฉันเป็นผู้บริสุทธิ์จริงๆนะ <laughs> โจรสลัดนักชักดาบ อ่า มันเรื่องบ้าอะไรเกิดขึ้นเนี่ย อ่าโอป้ายีเราทำไงจะช่วยเขาไหม ฉันควรจะจ่ายให้เขาได้ ไปแวะเวียนเผื่อมีความสนุกให้กับเขาได้บ้าง มาดูซิทำอะไรต่อ ตอนนี้อยู่โรงแรมอ่าไปที่โรงแรม เฮ้ฉันมานี่เพื่อ รวบรวมหนี้ จาก ชอล็อกแบงก์ก็คือที่ แบงก์ใหญ่ที่เมืองเวนิสนะครับก็มีสาขาทั่วโลก <laughs> เรียกชอล็อกแบงก์มารวบรวมเงิน อ่า โจรสลัดที่เป็นลูกหนี้ รู้ได้ไงว่าฉันอยู่ที่นี่อ่ะ แต่เจ้ารู้ว่าฉันเอาเงินนี่มาสู้กับฉันหน่อยสิ <laughs> อ่าสู้กัน เอาอย่าเอาไอ้เจ็บนะเว้ย เอาไงเอาไปยีเรา ชั่วเพลงดาบแม่น้ำร้อยสาย <laughs> เรียบร้อยนอนแองแมงแล้ว <laughs> เออ ดีเลยฉันก็เอาได้เงินแล้ว อ่า <laughs> ผมทำ quest ที่ค้างอยู่ มาเมืองโคชิโกดี้เหมือนกันไม่เป็นไร
Hmm. I don't feel anything special.
อ่าไปที่สำนักงานเมืองครับ จากเมืองโคชิโคดี้ที่โจรสลัดนักชักดาบถูกจับไปเป็นพนักงานแบงค์เขาบอกว่าไปฉ้อฉลเงินเนี่ย ต้องไปที่ ดินแดนสยามเมืองยิ้มของเรานะครับ เมืองลพบุรีโอ้ เมืองลพบุรีได้ ปรากฏใน quest แล้วเนี่ยอ่ะ โอเค ไปดูสิ สยามบ้านเราจะจัดการกับ โจรสลัดนักชักดาบยังไงเนี่ย โอเคเลย แล้วติดตามชมกันนะครับ เมืองลพบุรีอยู่ข้างหน้าแล้วแล้วนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูจะมี วัดพระศรีสรรเพชรตรงนี้นะครับ ให้ดูใกล้ๆ เป็นครั้งแรกที่ ผมได้เล่นแล้วมาเจอ quest ที่เกี่ยวข้องกับเมืองลพบุรีเลยนะครับ มาถึงเมืองลพบุรีแล้วครับ น่าจะสมัยปลายอยุธยานะครับ ก็ โจรสลัดนักชักดาบของเราถูก เจ้าหน้าที่ กรุงศรีจับไปแล้ว <laughs> ทำยังไงเนี่ย ไปหาที่สำนักงานเมืองลพบุรีครับ อ่าฉันเป็นผู้บริสุทธิ์จริงๆนะ โจรสลัดนักชักดาบ Debt-ridden Pirate อ่าเจ้าหน้าที่สำนักงานเมืองถือมีดเลยหยุดจิ้มจิ้มเลย <laughs> หยุดพูดเลย ทุกๆคนมาที่นี่ก็พูดแบบนี้ทั้งนั้นแหละ แต่ว่าฉันผู้บริสุทธิ์จริงๆนะโจรสลัดนักชักดาบบอก คุณหมายความว่าไงว่าฉันไปฉ้อฉลอะไรเนี่ย embezzlement แปลว่าฉ้อฉลนะครับ <laughs> เออ เออ เราก็ มีข้อพิสูจน์ที่เราต้องการอยู่แล้วล่ะ นี่คือรายงาน เฟลเลสอะไรเนี่ย อ่ะมีรายงานด้วยเหรอ ทำไม ฉันถึงจะต้องแสดงให้เจ้าดูอย่างนั้น พวกเขา เตรียมนำตัว ไปได้เลย นี่จะเป็นเรื่อง สมคบคิดกันแน่เลย อ่าคุณอยู่นี่ อ่าโอปายีมา ผมไม่รู้จักคนนี้ครับ <laughs> เอ้า ไม่อยากยุ่งแล้ว <laughs> เออ โจรสลัดนักชักดาบบอกว่า อย่า ทำอย่างนั้นสิ เรามาใกล้ๆหน่อยเราเคยใกล้ชิดกันนะ แล้วก็เคยเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายด้วยกันด้วย ฉันก็จริงจังเลยนะเนี่ย <laughs> เอาแน่ คุณก็มาเพื่อจะหาว่ามีรายงานหรือเปล่า ซึ่งมันเป็นเรื่องที่จำเป็นเลยนะ ฉันช่วยงานนี้ ฉันหวังกับงานนี้ เออ ผู้มาเยี่ยมไม่ได้รับการอนุญาตโปรดกลับไป อ่า โอปายีบอกว่า เออ มีบางสิ่งน่าจะผิดปกติ หรือไม่ว่าจะเป็นส่วนหนึ่งที่พวกเขานำตัวเข้ามาที่เมืองลพบุรี ในสถานที่นี้ทั้งหมด งั้นพวกเราต้องตรวจสอบมันสักหน่อยแล้วล่ะ ฉันเป็นผู้บริสุทธิ์จริงๆ <laughs> เอาโอปายีช่วยยังไงเนี่ย เอาต้องไป เอากลับไปที่โรงแรมที่เมืองโคชิโคดี้ครับ มาถึงเมืองโคชิโคดี้แล้วครับ ไปที่โรงแรมนะครับ มาดูซิมีข้อมูลอะไร เผื่อจะช่วยโจรสลัดนักชักดาบของเราได้ อ่า มาเจอพนักงานสาว อินดูมาติ ที่แบงค์ดูเหมือนจะมีเรื่องน่ากลัวส่งเสียงดังเลยวันนี้นะ มีอะไรเกิดขึ้นหรือคะ อ่า โอป้ายีเราบอกว่าบางสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะครับ เนอะแล้วกัปตัน ฉันอยากมีประสบการณ์ที่สนุกสนุกตอนนี้เลยนะ <laughs> บางอย่างที่สนุกสนานเลยครับ <laughs> แต่มันก็ไม่น่าจะแปลกก็จะเป็นชายแก่ หรือเป็นใครบางคน เขาบอกว่ามีบางสิ่งที่เป็นเรื่องใหญ่เกิดขึ้น ที่แบงก์ในไม่ช้า แล้วก็มันก็กลายเป็นเรื่องจริง อืม แต่เนี่ยมีคนรู้ล่วงหน้าอะไรวางแผนอะไรเนี่ย ฮะ เขาเป็นพนักงานแบงก์หรือเปล่าครับ ใช่ ฉันเห็นเขาอยู่บ่อยๆ แล้วก็ฉันที่ออกมาจากแบงก์นะ เขาก็ได้พูดคุยกับใครบางคนเกี่ยวกับที่ดื่มกัน อ่า โอปายีบอกว่าคุณจะบอกผมหน่อยได้ไหมครับ เกี่ยวกับเรื่องนี้ อ่า โจรสลัดบอก หยุดเลย คุณผู้หญิง จะพูดถึงเรื่องอะไรเนี่ย ฮะ คุณไม่ควรจะไป เผยแพร่เรื่อง อย่างนั้นนะ คุณควรจะตามฉันมาข้างนอกสักหน่อย อ่าเจ้าคือใคร ฉัน กำลังมีเรื่องพูดคุยเล็กน้อยออกมาข้างนอกกัน ได้เลย เอออะไรเนี่ยดูดฟันเหรอชั่ว ถอยห่างไป ทำไมเจ้าเล่นฟันกันก่อนเลยเหรอเนี่ย อ่าสู้กันเลย <laughs> โอ้ยเออเจ็บนะเอาเนี่ยเอากันได้ด้วยเว้ยอ่าโอ้เอากี้ เอานี่แน่ ทิ่มมันเลยเออเรียบร้อย อ่า เกิดอะไรขึ้นเหรอ โอ้ ชายคนนี้เนี่ย แล้วเป็นบุคคลซึ่งพูดถึงที่แบงค์ ฉันกำลังจะบอกอยู่อืมเดี๋ยวก่อนนะ อ่าโอปาเยียวนั้น ก็ได้ เจ้าตัวที่อยู่เบื้องหลังเรื่องนี้แล้วอืม บัมบัมบัมคืออะไรเนี่ย <laughs> อ่า นั่นสิ่งที่คุณใครเหรอ นั้นก็พูดจากันง่ายขึ้นหน่อยนะ <laughs> ซ้อมเหรอ แครกโอ้ยซ้อม <laughs> โอ้ใช้ความรุนแรง โอ้คิดเลยว่า เรื่องนี้จะเกิดขึ้น ทำให้ฉันจะพูดได้เออไม่ยอมอ๋อ เอา แล้วก็มาคุยกันอย่างสุภาพกันหน่อย คลาก <laughs> แรงขึ้นกว่าเดิมวะเนี่ย ฉันจะบอกคุณแล้วฉันจะบอกทุกสิ่งทุกอย่างแล้ว โอ้โอปายีโหด้วย นี่ ต้องใช้บางวิธีที่จะทำให้เกิดการสนทนาขึ้นมาได้นะ ไม่ไม่ไม่ต้องเอาอีกแล้ว เจ็บ เรื่องทั้งหมดนี้มันโกหก เรากำลัง มีชื่อเสียงกับ พนักงานแบงก์ซึ่ง จะกลายเป็น อาชญากรรมอาชญากร <laughs> อ๋อชื่อเสียงอะไรเหรอ แล้วควรจะว่าไงต่อเนี่ย พูดออกมาดีๆเอาเดี๋ยวเอาอีกไหมสักดอก <laughs> เอา อย่างที่คุณรู้สึกนะถ้ามีใครบางคน ซึ่ง ผลเหตุความสนใจไปได้ ว่าทำไมพวกเขาเขาจึงต้องถามและขอความช่วยเหลือ และพูดบางสิ่งที่เป็นรางวัล มันจะเป็นก้อนใหญ่เลย แล้วก็ได้ถามพวกเรา ที่จะเขียนเป็นรายงานนี้ขึ้นมาอ่าแอบอ้างเป็นรายงานขึ้นมา นั่นเป็นปัญหาซึ่งใหญ่กว่าที่ฉันได้คิดเลย แล้ว ไหนอ่ะที่เป็นรายงานอยู่ที่ไหน นี่คือสิ่งที่ฉันก๊อปปี้เอามันเอาไว้ทำอีกฉบับหนึ่งสำเนาไว้ และเก็บเอาไว้ ที่ฉัน เอามาอืม โอเคได้หลักฐานแล้ว ที่จะบอกกับเหตุการณ์ได้ว่าเกิดอะไรขึ้น เอาเราไปที่แบงค์ครับ อ่า เป็นคนที่แบงค์นะ ถือแส้น่ากลัวเลย ยินดีต้อนรับ ฉันจะทำอะไรให้คุณได้บ้างเนี่ย ผมรู้เรื่องทุกสิ่งทุกอย่างแล้วครับ แล้วรายงานก็ถูกวางไว้ตรงหน้า อ๋อนี่มัน ได้มายังไงเนี่ย คุณก็รู้สึก กังวลเลยนะที่ได้เห็น พนักงานแบงก์คนใหม่ซึ่งอาจจะ เอ่อ คิดเสร็จก็คือ ทำให้ ตำแหน่งของคุณมีปัญหาได้เหมือนกับว่าคนนี้มันกลั่นแกล้งเหรอ ลุกล้ำตำแหน่งของคุณได้อืม ฉันเข้าใจว่า คุณต้องได้รับการกดดันแต่ว่า คุณไม่สามารถ อ๋อใส่ร้ายใครบางคน แบบนั้นได้นะอืม อ่าเอาตัวนี้อยู่เบื้องหลังบอส โกเรื่องให้พวกโจร สร้างเรื่องให้โจรสลัดนักชักดาบ ที่เป็นพนักงานใหม่อาจจะ ทำให้ตำแหน่งของเขาเสียหายไปนะ มาล้ำเส้นกันเหรอแกล้งกันขนาดนี้เลย ทำไมคุณรู้เรื่องอย่างนี้เนี่ยอืม คุณก็รู้ว่ามันรู้สึกยังไงเมื่อ คุณอยู่ในแบงค์แล้วก็ต้อง เจอกับ พนักงานแบงค์อีกคนหนึ่งด้วย ซึ่งคิดว่า ฉันก็ทำงานหนักแต่ทำไมอ๋อวันนี้ อิจฉานี่ว่าหาเรื่องแกล้ง โจรสลัดนักชักดาบของเรา <laughs> นั่นแหละที่ฉันจะบอก ฉันก็เข้าใจความรู้สึกเจ้านะ เออซอบซอบเนี่ยมีน้ำตาด้วยเหรอ ฉันเดาว่าฉันที่สิ่งที่ฉันทำเพื่อจุดๆๆฉันจะสารภาพไปด้วยตัวเอง นั้นเป็นเรื่องดีเลยที่จะทำให้มันง่ายขึ้นเลยนะ คุณก็คิดว่าฉันกำลังจะทำสิ่งอย่างนั้นเหรอ ใช้เวลาเวลานาน ฉันจะพูดถึงรายงานกับตัวฉันด้วย แย่เลย ฮ่าเดี๋ยวเจอกัน โอ้ลบมันไปไหนเนี่ย <laughs> มันเอาเอกสารไปแล้วก็ตอนแรกว่าเราจะสารภาพจะยอมรับเอามันวิ่งหนีไปแล้ว โอปายีโดนหลอกแล้วเนี่ย <laughs> อ่าเขามุ่งหน้าไปที่ทะเลเราต้องตามเขาไป อ่าจัดการที่จุดหมายแสดงว่าออกไปสู้กลางทะเลนะครับอ่ะเราออกมาในทะเลนะครับไปตำแหน่งที่โจรสลัดมันหนีไปอยู่ซิมันอยู่ตรงไหนเนี่ย โอ้วิ่งลงมาข้างล่างเลย โอเคไปสู้กันนะครับ พอเรามาถึงเป้าหมาย ก็จะมีฉากขึ้นมาปรากฏว่าฉันไม่สามารถเข้าใกล้มันได้เลยเพราะว่าเกิดหมอกขึ้นมาเนี่ยอืมนั้นอาจจะไม่สามารถช่วยอะไรได้ ต้องหันเรือกลับแล้วฉันเดาว่าเราคงต้องปล่อยเขาไปก่อน โอเค มาถึงเมืองลพบุรีแล้วครับไปที่สำนักงานเมืองครับอ่านั่นเหรอคือสิ่งที่เกิดขึ้น แบงค์ถูกปิดลงเพราะว่าพนักงานแบงค์วิ่งหนีไป <laughs> นั่นเป็นเรื่องแย่เลย เห็นไหมเห็นไหมฉันบอกคุณแล้วว่าฉันบริสุทธิ์ <laughs> โจรสลัดนักชักดาบบอกเออฉันก็ไม่คิดว่าจะมีเรื่องที่ผิดพลาดอะไรที่นี่หรอกนะ ถึงแม้ว่าจะไม่มีการตรวจสอบเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เรื่องนี้มันเป็นสถานการณ์พิเศษเลย เอาละเจ้าเป็นอิสระไปได้ <laughs> อ่า พระเอก โอปายีเรามาบอกมาช่วยนะเนี่ยโอ้ คุณก็รู้ <laughs> ความ อิจฉาริษยามัน ต่อต้าน ความสามารถของฉัน ฉันก็ได้ความสำเร็จ ในการเข้าใจถึงความเป็นไป <laughs> โอปายีว่าแม้ว่าฉันจะจะถูกใส่ร้าย เพราะว่าฉัน เกิดขึ้นขึ้นกับมัน <laughs> โจรสลัดนักชักดาบบอกว่าพวกเรา ต้องจับ เขา ตัวร้ายนะให้ทันได้เร็วๆเลยนะ แต่ว่าตอนนี้ เราต้องกลับไปก่อนละ อ่ากลับไปไหนเหรอโอปายีบอก อ่าฉันต้องบอกได้เลยว่าต้องกลับไปไหน คุณก็ต้องพาฉันกลับไปนะ <laughs> โอ้ รับ งาน ฉันอาจจะต้อง ไม่เป็นความคิดที่ไม่ดีที่จะ ต้องมาดูแลเขา โจรสลัดนักชักดาบบอกว่าอ้าวคุณคิดอะไรอยู่เอารีบพาฉันไปได้แล้ว มีหลายงานที่จะต้องทำนะ อ่าดูสิโอ้ quest นี่ยาวมากเลย อ่าเราต้องไปแบงค์โคชิโคดี้ครับ กลับไปกลับมา สามสี่ รอบแล้ว เรามาถึงเมืองโคชิโคดี้แล้วครับ ไปที่แบงค์พาโจรสลัดนักชักดาบกลับแบงค์ <laughs> จบไปยังเนี่ย <laughs> มาไกลเลยเนี่ยโจรสลัดนักชักดาบกลายเป็นพนักงานแบงค์ ซึ่งจริงๆ เขาเป็นหนี้ธนาคารนะแต่ไปทำมาเขาก็มา มีงาน ช่วยจับโจรสลัดที่หนีหนี้ แล้วก็ถูกอกถูกใจกับ คุณลุง ผู้จัดการบริษัทแบงค์ <laughs> แบงค์ president เขาให้ มาทำงานที่นี่นะ โอเค ในที่สุดก็กลับมาแล้ว โจรสลัดนักชักดาบบอกว่าว้าวในที่สุด ฉันก็ทำมันได้สำเร็จแล้วกลับมาแล้วเอ๊ะอะไรเนี่ย ทำไม แบงค์ดูเหมือน เงียบเป็นป่าช้าเลย <laughs> เออ แล้วก็เอกสารหายไปเลยเนี่ย โอ้ เงินหลายอย่างก็หายไปจาก ที่นี่ด้วยอะทำไงเนี่ย หรือเขาวิ่งหนีไปพร้อมกับสิ่งเหล่านี้ โอ้ยพวกที่มัน เป็นคนอิจฉาโจรสลัดเรา มันเอาเงินไปด้วยนะ ฉันไม่คิดว่าเขา จะมีเวลาตะเตรียมหรอกนะ หรือว่า คงจะซ่อนมันไว้ที่ไหนสักแห่งหนึ่ง เราคงจะต้องสั่งสอนเขา สักหน่อย ถ้าจับเขาได้นะ โอ้ เสียงดังเลย <laughs> แล้วเขาก็ต้องมาขอโทษฉันด้วยที่ ทำทุกสิ่งทุกอย่าง ที่เกิดเรื่องแบบนี้ โอ้สงสัยมี quest ต่อเนื่องเลย <laughs> ต่อจากตอนนี้นะแน่นอน จบแล้ว
I promise to drive away the enemies.
เอ อ เออเร็วขึ้นเต็มเลย อ๋อ ได้ skill ใหม่ด้วยอ่ะ โอ้สามสิบสองล้าน โอ้ investment ticket <laughs> เยอะเลย
How may I help you?